เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นประเด็นสงสัยในเรื่องของเบี้ยยังชีพของคนพิการนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมได้สรุปรวบรวมมานะครับในเก้าประเด็นข้อสงสัยที่ผู้พิการเนี่ยสอบถามกันมามากพอสมควรนะครับในเก้าประเด็นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตรงกับที่คุณผู้ชมกำลังสงสัยอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับในประเด็นต่างๆทั้งเก้าประเด็นนะครับอาจจะมีบางประเด็นที่คุณผู้ชมอาจจะทราบแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับเพราะว่ายังมีผู้พิการอีกหลายท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ ในประเด็นต่างๆนะครับก็ได้แก่หนึ่งเนี่ยในเรื่องของเบี้ยยังชีพของคนพิการเนี่ยปัจจุบันได้รับเดือนละเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มให้อีกไหมนะครับเบี้ยยังชีพของคนพิการปัจจุบันนี้นะครับคนพิการรับอยู่ที่เดือนละแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีระเบียบกฎหมายตัวไหนนะครับที่จะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้พิการนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกฎหมายฉบับเดิมเนี่ยปัจจุบันคนพิการได้รับเดือนละแปดร้อยบาทนะครับประเด็นที่สองนะครับใครเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพคนพิการนะครับในระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยความพิการให้คนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับในเรื่องของเบี้ยยังชีพของคนพิการเนี่ยก็จ่ายโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเช่นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพัทยาและกรุงเทพมหานครเป็นต้นนะครับในระเบียบฉบับนี้เนี่ยได้กำหนดคุณสมบัติของคนพิการไว้เนี่ยนะครับในหมวดที่หนึ่ง ข้อหกคนพิการซึ่งจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยความพิการจะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้นะครับวงเล็บหนึ่งจะต้องมีสัญชาติไทย วงเล็บสองมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้านวงเล็บสามมีบัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ วงเล็บสี่ไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพความพิการเนี่ยจะต้องมีสัญชาติไทยมีภูมิลำเนาในเขตท้องถิ่นที่เราอยู่ตามทะเบียนบ้านมีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับแล้วก็ไม่อยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐนะครับมีอยู่สี่ข้อเป็นคุณสมบัติที่จะมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพความพิการนะครับ ต่อมานะครับประเด็นที่สาม การลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพความพิการเนี่ยให้ไปลงที่ไหนนะครับ ก็สามารถไปลงได้ตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ของเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล หรืออยู่ในกรุงเทพมหานคร หรืออยู่ในเขตเมืองพัทยานะครับ ท่านก็ไปลงทะเบียนตามทะเบียนบ้านที่ท่านอยู่นะครับ เขาจะแบ่งเป็นพื้นที่นะครับ โดยดูตามทะเบียนบ้านของท่านนะครับ ประเด็นสงสัยต่อมาประเด็นที่สี่ ใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ เอกสารที่ใช้ในการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพคนพิการเนี่ยนะครับ หนึ่ง ใช้บัตรประจำตัวคนพิการ สอง ทะเบียนบ้านนะครับ ถ้าเราต้องการรับเงินเป็นเงินสดนะครับ ก็ไม่ต้องใช้สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร แต่ถ้าเราประสงค์ที่จะให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเนี่ย คนพิการจะต้องแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับหน้าบัญชีที่มีชื่อนามสกุลของคนพิการ และมีเลขที่บัญชีแนบไปด้วยนะครับ ในกรณีที่รับเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ประเด็นสงสัยที่ห้านะครับ ในเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ย เมื่อมาลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะได้รับเงินเมื่อไหร่นะครับ แล้วสามารถลงทะเบียนได้ในช่วงไหนในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยความพิการให้กับคนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ได้กำหนดไว้ในข้อสามนะครับ ซึ่งในข้อสามเนี่ยเขาให้ยกเลิกข้อความในวรรคหนึ่งของข้อเจ็ดของระเบียบเกี่ยวกับการจ่ายเงินเบี้ยความพิการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และให้ใช้ข้อความต่อไปนี้นะครับ ก็คือให้คนพิการที่ได้จดทะเบียนคนพิการตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยลงทะเบียนและยื่นคำขอรับเบี้ยความพิการด้วยตนเองต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตนมีภูมิลำเนาณที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสถานที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดและมีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยความพิการในเดือนถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยความพิการเนี่ยท่านสามารถลงได้ตลอดทั้งปีนะครับ ลงในท้องถิ่นที่เราอยู่ และก็มีสิทธิ์รับเงินในเดือนถัดไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราลงทะเบียนในเดือนกันยายน ท่านก็จะได้รับเงินในเดือนตุลาคมเลยนะครับ นี่คือในเรื่องของเบี้ยความพิการ ซึ่งจะแตกต่างจากผู้สูงอายุนะครับ ต่อมาประเด็นสงสัยในข้อที่หกนะครับกรณีที่คนพิการเนี่ยได้รับเงินเบี้ยความพิการอยู่แล้วนะครับ และต่อมาอายุครบ หกสิบ ปี สามารถไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับในระเบียบเกี่ยวกับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ เขายกเว้นสำหรับคนพิการนะครับ ยกเว้นในที่นี้หมายถึงว่าคนพิการที่รับเงินเบี้ยความพิการอยู่เนี่ยสามารถให้มาลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าคนพิการที่รับเงินเบี้ยความพิการอยู่แล้วเดือนละแปดร้อยนะครับ และต่อมาอายุครบ หกสิบ ปี นะครับก็สามารถไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาทได้ด้วยนะครับเท่ากับว่าคนพิการได้รับทั้งสองทางนะครับได้รับทั้งเบี้ยความพิการเดือนละแปดร้อยและได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละแปดร้อยด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ข้าราชการบำนาญเนี่ย รับเบี้ยยังชีพความพิการได้หรือไม่ ตรงนี้นะครับในคุณสมบัติของคนที่จะรับเงินเบี้ยความพิการเนี่ยนะครับ ตามที่เราได้พูดคุยไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือ คุณสมบัติจะต้องมีสัญชาติไทยมีภูมิลำเนาในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้านมีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับแล้วก็ไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นในหลักเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ห้ามข้าราชการบำนาญนะครับเพราะฉะนั้นข้าราชการบำนาญเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนรับเงินเบี้ยความพิการเดือนละแปดร้อยได้ด้วยนะครับรับทั้งเงินบำนาญและรับเงินเบี้ยความพิการเดือนละแปดร้อยได้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่สามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเขากำหนดห้ามไว้สำหรับผู้ที่รับบำนาญลงทะเบียนไม่ได้นะครับแต่ถ้าท่านพิการนะครับเป็นข้าราชการบำนาญที่พิการแล้วก็รับบำนาญรายเดือนอยู่ด้วยเนี่ยสามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยความพิการเดือนละแปดร้อยได้ด้วยนะครับ ต่อมาในประเด็นสงสัยประเด็นที่แปดนะครับ กรณีที่คนพิการเนี่ยย้ายที่อยู่จะต้องทำอย่างไรตรงนี้นะครับในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยความพิการให้คนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้กำหนดเรื่องนี้ไว้ในข้อสี่นะครับโดยเขาให้ยกเลิกข้อความในข้อแปดของระเบียบปีห้าสามและให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทนก็คือในกรณีที่คนพิการเนี่ยซึ่งได้รับเงินเบี้ยความพิการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งและย้ายภูมิลำเนาไปอยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งอื่นหรือกรุงเทพมหานครให้คนพิการนั้นเนี่ยไปลงทะเบียนและยื่นคำขอรับเงินเบี้ยความพิการด้วยตนเองต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ที่ตนมีภูมิลำเนาอยู่นะครับและให้ได้รับเงินเบี้ยความพิการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ในเดือนถัดไปทั้งนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ต้องได้รับการยืนยันจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดิมที่จ่ายเงินเบี้ยความพิการนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนเพราะฉะนั้นอธิบายขยายความตรงนี้นะครับเมื่อคนพิการเนี่ยได้ย้ายจากท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะครับเช่นวันนี้ท่านอยู่ เทศบาลกแล้วท่านย้ายไปเทศบาลขอย้ายแบบย้ายทะเบียนราษฎร์เลยนะครับแต่ถ้าย้ายไปแต่ตัวไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านตรงนี้ไม่ต้องไปแจ้งลงทะเบียนใหม่นะครับแต่ถ้าท่านย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่เทศบาลขอท่านจะต้องไปลงทะเบียนที่เทศบาลขอ นะครับและจะต้องแจ้งเทศบาลกด้วยว่าท่านได้ย้ายไปแล้วนะครับเทศบาลกเนี่ยก็จะมีหนังสือยืนยันว่าท่านได้แจ้งย้ายออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับไปอยู่เทศบาลขอเทศบาลขอเนี่ยเมื่อได้รับการยืนยันตรงนี้แล้วและท่านได้ลงทะเบียนในเทศบาลขอแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะดำเนินการจ่ายเงินเบี้ยความพิการเนี่ยในเดือนถัดไปนะครับในที่แห่งใหม่ก็คือในเทศบาลขอเลยนะครับและเทศบาลกเนี่ยเขาก็จะตัดชื่อท่านออกจากที่เดิมนะครับท่านก็จะได้รับที่ใหม่ในเดือนถัดไปจากเดือนที่ไปลงทะเบียนนะครับต่อมาประเด็นที่เก้านะครับการลงทะเบียนของคนพิการเนี่ย ไปลงทะเบียนแล้วเนี่ยต้องลงทะเบียนทุกปีหรือไม่ตรงนี้นะครับเบี้ยความพิการเนี่ยเมื่อท่านลงทะเบียนแล้วนะครับก็เหมือนกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านไม่ต้องไปลงทะเบียนอีกนะครับเมื่อท่านลงทะเบียนแล้วท่านก็จะรับเงินไปเรื่อยๆนะครับในอัตราเดือนละแปดร้อยบาท ซึ่งเป็นอัตราปัจจุบันที่เขาจ่ายให้กับคนพิการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่แต่อย่างใดนะครับถ้าท่านไม่มีการย้ายที่อยู่นะครับครับและนี่ก็คือในเก้าประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพของคนพิการนะครับที่มีการสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ